สิบสัมผัสศรัทธา เที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่วัดขุนอินทประมูล ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง โดยวัดขุนอินทประมูลเป็นหนึ่งในสิบวัดที่จังหวัดอ่างทองกำลังขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในปีนี้ ภายใต้แนวคิด สิบ สัมผัสศรัทธา เที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายส่งเสริมและพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ ด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่มีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับความเชื่อและความศรัทธา การสักการะและขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาเริ่มต้นกันที่วัดขุนอินทประมูลแห่งนี้ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปติดตามรับชมกันครับ
วัดขุนอินทประมูลตั้งอยู่ที่ตำบลอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทอง โดยวัดแห่งนี้มีองค์หลวงพ่อพระนอนยาวกว่า ห้าสิบ เมตร ถือเป็นพระนอนขนาดใหญ่ติดหนึ่งในห้าของประเทศไทย ซึ่งมีความเชื่อกันว่าหากนำมือทั้งสองสัมผัสวันทาบนฝ่าพระบาทองค์พระพุทธไสยาสน์ท่านจะประทานพรให้มีอายุยืนยาว เจริญก้าวหน้า หน้าที่การงาน และร่ำรวยเงินทอง และเรากำลังเดินทางไปยังวัดแห่งที่สอง ซึ่งผมจะพาทุกท่านมาสัมผัสศรัทธาณวัดม่วง ในพื้นที่อำเภอวิเศษชัยชาญกันครับ องค์หลวงพ่อใหญ่วัดม่วง ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ เป็นวัดที่พุทธศาสนิกชนไม่ควรพลาดที่จะมาสักการะ พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบสอง เมตร สูง เก้าสิบสาม เมตร ซึ่งมีความเชื่อกันว่า หากสัมผัสที่ปลายพระหัตถ์แล้วขอพรเกี่ยวกับอาชีพการงาน จะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและสมปรารถนา
ครับท่านผู้ชมครับทั้งสองแห่งนี้เป็นเพียงแค่สองในสิบวัดที่สายมูไม่ควรพลาดในการมาร่วมท่องเที่ยว สิบ สัมผัสศรัทธา เที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ตนและครอบครัว พร้อมเที่ยวชมความงดงามและยิ่งใหญ่ ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดอ่างทอง รับรองว่ามาเที่ยวทริปนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ